อีกครั้งกับ map Door ใน Roblox นะครับผมวันนี้เรากลับมากับ อี พี สอง หลังจาก อี พี ที่แล้วเราเปิดประตูไม่ติดแล้วเราก็โดนซีข่มขืนไป แต่วันนี้ผมจะมาบอกว่าผมได้ทำการผ่านประตูหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นการเล่นหลังไมค์นะ ก็วันนี้มาดูกันว่าถ้าผมอัดคลิปเนี่ยผมจะไปถึงประตูหนึ่งร้อยได้หรือเปล่านะครับผมแต่เริ่มกันเลยดีกว่า มาอย่างรวดเร็ว ว่าวันนี้คลิปนี้ผมอาจจะ speedrun นิดนึงนะครับผม ดูเหมือนว่าอ่าผมจะเปิดประตูปกติคิดว่านะ ไม่ผมยังติดเหมือนเดิม ถ้างั้นก็น่าจะเป็นที่ผมอัดคลิปแล้วล่ะ ใช่น่าจะเป็นที่ผมอัดคลิปเพราะว่าก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้ก็ผมเล่นไปตาหนึ่งนะครับผมแต่มันก็ไม่ติดนะ น่าจะเป็นที่ผมอัดคลิปจริงๆและหวังว่าผมคงไม่ต้องเปิดเพลง ซี จี ไฟว์ ในขณะที่ผมอัดคลิปอยู่รอบนี้ แต่อาจจะเป็นเพลง speedrun ของดีมแทนโอเคครับผมเรามีน้ำยาวิตามินแล้วก็น่าจะวิ่งหนีซีกได้สบายแล้วล่ะ ถ้าเรารอดจนถึงได้นะลุงนี้ซื้อครีมล็อกมาก็ดีหรอกโอเคไปกันต่อผมตาเซอร์เรื่องมันไม่มีอ๋อเดินไปไกลทำไมแล้วเออข้างหน้าเจอฮอแน่นอน ไม่เหลือแล้วก็เดินกันแบบเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเว้ยจะอ้วก easy เอาจริงนะผมยังไม่เคยเจอสมายเลยที่อยู่นอกหน้าต่างเล่นมาสักพักแล้วยังไม่เคยเจอเลยหรือหรือผมอาจจะเจอแล้วแต่แค่มองไม่เห็นใช่เราเจอว่าเราไปจะหลบไปก่อนโอ้ยมือชอบลั่นไปโดนกดเลย เอา วางโดโดไว้อย่างนั้นเลย เจอซีกวิ่งไล่ไปเนี่ย ดีกว่านั้น ไม่ใช่ซีกวิ่งไล่แต่เป็นลัด อืม โอเค แล้วใกล้จะเจอซีกละ โอเค ได้เวลาสนุกแล้ว ผมหวังว่าเท่านี้ผมจะรอดนะ หวังว่านะ ตั้งแต่วิ่งมาผมไม่เคยเหยียบไฟมาก่อนเลย <laughs> เกือบตาย ผมโดนสกีง่ำทีเดียวตายเลยไหมเนี่ย โอเค ผมคงต้องค้นเกะหาพลาสเตอร์แล้วล่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน อ้าว ไม่มีพลาสเตอร์ให้หน่อยเลย อีทีอยากค้นเกะนี่ไม่เห็นมีเกะให้เลย ก้มแล้วก็ไปกันเลย ห้า สอง หก เจ็ด สี่ ห้า yes
เข้าห้องเก็บของเข้าห้องเก็บของ ไม่เข้าลูกไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้า นอนในห้องเก็บของ สบายดี
นั่นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเชียไม่มีเก๊ะเชีย ออเดอร์ ยาไหม มุดท่อไปล่อเธอ ก็ตะกี้นี้ที่ผมไม่พูดอะไรเลยก็คือมัน อ่า ยังไงอะมันเครียดนะครับผมผมก็เลยไม่ได้พูดเลย หมด อื้อหือมืดมาเชีย เจริญพรโยม เอาหน้าถูกำแพงไปเดี๋ยวมันก็เจอ อ่าไฟแช็ก อือหือสองห้องติด โอเค ไม่มี ผมมีปัญหากับสกีกตรงที่ว่าบางทีมันโผล่มาแล้วมันไม่มีเสียง มันไม่ส่งเสียงให้เรา ผมมีปัญหากับมันตรงนี้แหละ ไม่ ผมมีปัญหากับมันทุกรอบ โอ้ชิบหายละ คติผมครับ เกมดอ เจอห้องมืดไม่มีไฟฉาย เอาหน้าถูกำแพงไป เดี๋ยวก็เจอทางออก วางอะไรของกูเนี่ย ผมว้าวมากเลยนะ ตอนมาที่นี่ครั้งแรกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้นไม้หายไปไหนหมด อันนี้ผมเคยเจออยู่ใน เอ่อ คลิกเบ็ดของฝรั่งนะครับผมว่าแบบมันเป็นบั๊กต้นไม้หายแต่ไม่เคยเจอกับตัวเองมาก่อน ถามว่ามันหายากไหมก็ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ก็แค่แบบ มันไม่มีต้นไม้อะ เมื่อกี้เกือบจะบอกแล้วว่ากระพริบหลอกหรือเปล่า ลืมไปทางเมื่อกี้แม่ง มัน มันยาว ผมรำคาญมากเลยไอ้เสียงสกีกปลอมอะ ที่แบบมันมีเสียงแต่ว่ามันไม่มีสกีกอะ สองห้องติดเลยหรือ เหมือนว่า part นี้เราจะได้ อ่า จบมั้ง ก็อาจจะเป็นเรื่องของแต่ว่าไม่ได้สะดวกนะก็ไม่ได้สะดวกเดี๋ยวว่าผมจะต้องไปงานวันนี้คนเล่นไปมาที่สบายมันจะเล่นไปเล่นเล่นก็ใครที่อยากเล่นคนเดียวก็เล่นซื้อได้เพราะจะมีฟรี เกมครับ ครับ ไอ้ดวงตานี่มันเป็นอะไร <laughs> สงสัยจังว่าโรงแรมแบบนี้เนี่ยมันมีพื้นที่ใหญ่ขนาดไหนเชียว เอาละฮะ เราไม่มีน้ำยาวิ่งเร็วซะด้วย ดูสิจะรอดไหม ผมต้องนั่งยองๆใส่หน้าซีกทุกครั้งที่เล่นมันจบเลยเหรอ นี่เป็นการรอบที่สาม เฉลี่ยถ้าเกิดสมมติคนเล่น safe safe หน่อยอย่างผมนี่ก็น่าจะใช้เวลานี่แหละ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีมันก็ชั่วโมงหนึ่งในการเล่นให้จบ ต่อจากนี้ก็คือเจอ ambush ล้วนเลยใช่ปะ ทุกคนเห็นใช่ไหมผมมองหน้ามันแล้วแต่มันยังง่ำหน้าผมอยู่ โอเค โอ้ขอบคุณฟ้าร้อง ผมค่อนข้างเฉยๆกับ ambush นะ พอรู้วิธีการสู้กับมันแล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ห้องต้องอำนวยด้วยนะ เอาละ ฟิกเกอร์ เดี๋ยวสับบิด เอาละ เงียบ ผมก็ดูให้แน่ใจก่อนว่ามันออกไปจากห้องนี้แล้ว โอเค มันค้นเตียงอยู่ โอเค เฮ้ย ออกไปสิ อ่ะ easy เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสมมุติเป็นไปได้และเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับประตูที่หนึ่งร้อยจบแล้วจ้า